ผมตัดสินใจเหยียบคันเร่งแรงขึ้นอีก พยายามเหวี่ยงให้ทั้งร่างและท่อนแขนนั่น ตกลงไปจากรถ ท่ามกลางเสียงสุนัขที่ยังคงเห่าหอนไม่เลิก เรื่องบางเรื่องนั้น ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้เจอมาก่อน แต่เรื่องราวไม่คาดฝัน ก็อาจเกิดขึ้นได้สักครั้งในชีวิตของคนเรา เหมือนครั้งหนึ่ง ที่ผมได้พบกับเรื่องราวลี้ลับ ที่ผมแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เหมือนที่ผมไม่เคยเชื่อเรื่องราวหลังความตายมาก่อน เรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น ผ่านมานานกว่า10 ปีมาแล้ว แต่ผมก็ยังจำได้ดี เพราะสิ่งที่ได้เจอ เป็นเรื่องน่าสะพรึงกลัวอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน โดยในครั้งนั้น ผมได้ขับรถข้ามเขตอำเภอ จากบ้านผมไปสู่ย่านชานเมือง เพื่อไปร่วมงานแต่งงานของเพื่อน เส้นทางไม่ค่อยคุ้นชินสักเท่าไหร่ เพราะปกติผมทำงานทุกวัน และเส้นทางเฉพาะจากบ้านไปที่ทำงาน ก็แทบหมดเวลาแล้ว แต่ว่าในวันนั้นหลังเลิกงาน ผมต้องรีบขับรถไปงานเลี้ยงให้ทัน โดยขับไปเรื่อยๆ ตามถนนสายหลัก จนเข้าสู่ถนนสายรอง ที่เป็นเหมือนถนนส่วนบุคคล แต่ค่อนข้างยาวและลึกพอสมควร เพราะบ้านเพื่อนของผม อยู่แทบสุดซอยเลย ถนนสายนั้นนับว่าแปลกอยู่ แค่ขับเข้าไป ผมก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาอย่างไม่รู้สาเหตุ ทั้งที่ความเย็นภายในรถก็ปกติ ไม่ได้ปรับเพิ่มระดับแอร์แต่อย่างใด หรือเป็นไปได้ว่า สองข้างทางเป็นป่าหญ้าทึบ ทำให้อากาศภายนอกค่อนข้างเย็นจัด ตลอดเส้นทางสายนั้น จะมีเสาไฟเหมือนเสาไฟโบราณ คือไม่ได้เป็นเสาปูน แต่เป็นเสาไม้ ที่เหมือนจะมีผู้รับเหมามาทำกันเอง ปักลงดินลึกแค่ไหนก็ไม่รู้ เพราะบางต้นก็เริ่มเอ็นเอียงไปทางซ้ายบ้าง ทางขวาบ้าง หลอดไฟก็ติดบ้าง ดับบ้างบางดวง ทำให้แสงไฟส่องสว่างบนถนนไม่มากพอ ต้องอาศัยแสงไฟจากหน้ารถของเราเป็นหลัก ในเวลาที่ผมขับไปเรื่อยๆ เหมือนจะยิ่งลึกเข้าไป บ้านผู้คนก็น้อยเต็มที ส่วนใหญ่จะเป็นป่าหญ้ารกทึบเสียมากกว่า ใจผมอดคิดไม่ได้ว่า ทำไมเพื่อนไม่หาสถานที่จัดงานที่สะดวกสบายกับแขกเหรื่อมากกว่านี้ แต่มานึกดูอีกที เพื่อนก็บอกอยู่ว่า จัดงานแบบง่ายๆ สบายๆ มีเพียงเพื่อนๆมาร่วมงานกันไม่มากนัก ผมเลยต้องทำใจ ค่อยๆขับรถไปเรื่อยๆต่อไป โชคยังดีที่ถนนไม่ได้เป็นทางลูกรังขรุขระ แต่ลาดยางเรียบร้อย มีทรุดบ้างเป็นหลุมบ้างก็ไม่มากนัก แต่เส้นทางก็มีคดเคี้ยว ช่วงทางโค้งสลับทางตรงอยู่พอสมควร ผมขับรถตรงไปเรื่อยๆ ขณะที่ท้องฟ้ามืดมิดไปแล้ว ทำให้บรรยากาศรอบๆดูน่าวังเวงอย่างบอกไม่ถูก แถมยังมีเสียงสุนัขที่เห่าหอนรับกันบางช่วง ยิ่งดูหลอนไปกันใหญ่ แต่ด้วยความที่ปกติ ผมไม่ค่อยมีความเชื่อเรื่องโลกหลังความตาย บรรยากาศจะวังเวงขนาดไหน ผมก็พยายามคิดบวกว่าไม่น่าจะมีอะไร และยังคงขับรถไปเรื่อยๆ จนเริ่มเห็นแสงสีเสียงบ้านงาน ที่น่าจะอยู่อีกไม่ไกล ผมก็ค่อยใจชื้น เร่งคันเร่งเร็วขึ้นอีกนิด แล้วขับรถต่อไป แต่ขณะนั้นเอง ผมเริ่มเห็นสิ่งผิดสังเกตแปลกๆ เหมือนมีบางสิ่งไหวๆ อยู่บนเสาไฟข้างหน้า ที่เอนเข้าหาถนนในระดับหนึ่ง และเมื่อผมเหลือบตามองขึ้นไป ก็ทำเอาแทบช็อก เพราะนั่นไม่ใช่แค่เงาดำ แต่เป็นร่างร่างหนึ่ง ในสภาพหงายหลัง ค่อยๆห้อยหัวลงมา แต่ว่าใครกัน จะขึ้นไปปีนเสาไฟในเวลามืดๆค่ำๆแบบนั้น ใจผมคิดไป ด้วยความรู้สึกเหมือนใจหายวูบ กับภาพที่เห็น บางสิ่งที่ดูน่าประหลาด จากร่างที่ค่อยๆห้อยหัวลงมา เหมือนจะมีเปลวไฟไหม้อยู่ แต่เมื่อหันไปมองอีกที ก็เหลือเพียงร่างที่ไม่เกรียม ในสภาพขาชี้ฟ้า หัวห้อยลงมาเกือบถึงพื้น จากแสงไฟหน้ารถ บวกกับแสงไฟถนน ที่แม้จะไม่สว่างมากนัก แต่ก็พอเห็นสภาพใบหน้าที่บิดเบี้ยวเจ็บปวด ดวงตาเหลือกถลนออกมานอกเบ้า ที่น่าสะพรึงกลัวไปกว่านั้น คือเส้นผมที่ไม่เกรียมจนเหลือแต่หัวโล้นๆทั้งเลือดและน้ำหนองแทบทะลักไหลลงมาบนชายถนนนั้น ผมตกตะลึงจนแทบเหยียบคันเร่งไม่ไหว ขาสั่นไปหมด มือที่กำพวงมาลัยเอาไว้ ก็เต็มไปด้วยเหงื่อที่ซึมออกมา แม้พยายามเหยียบคันเร่ง ให้รถเคลื่อนไปข้างหน้าไวที่สุด แต่ก็แทบขยับขาตัวเองไม่ได้ ที่ทำเอาผมแทบช็อกอีกครั้ง ก็เมื่อร่างนั้นตกลงมาบนชายถนน ส่วนหัวพาดอยู่ตรงหน้ารถ ถ้าเบรกไม่ทัน ก็คงเหยียบเละกันไปแล้ว นอกจากความกลัวจากสภาพที่เห็น เสียงสุนัขยังเห่าหอนกันดังก้องไปทั่ว ผมเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่กล้าแม้แต่จะหันไปมองสภาพศพเน่าเฟะนั่นอีก ทำได้แค่รีบหักพวงมาลัยออกขวา ผมพยายามตั้งสติ ขับรถไปบ้านเพื่อนให้เร็วที่สุด แต่ขณะที่ผมหักพวงมาลัยเบี่ยงไปทางขวานั่นเอง จู่ๆร่างที่นอนนิ่งตรงหน้า ก็กลับผุดลุกขึ้นราวกับมีชีวิต เสียงครวญครางร้องด้วยความเจ็บปวด บวกกับเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ดังผ่านเข้ามาภายในรถผม ช่วยด้วย เสียงที่ได้ยินคือเยือกเย็นมาก มันเย็นจนหนาวเลยทีเดียว ผมแทบไม่กล้าหันไปมองอีก ทำได้แค่ขับรถตรงไปให้เร็วที่สุด ผมจะไม่เหลียวหลังเด็ดขาด ไม่แม้แต่จะมองผ่านกระจกมองหลังด้วยซ้ำ แต่ว่าให้ตายเถอะครับ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก ขณะที่ผมเคลื่อนรถออกไปนั่นเอง จู่ๆมือที่กวักเรียกขอความช่วยเหลือของชายคนนั้น กลับยืดยาวออกมา มันยาวพอที่จะคว้ากระจกมองข้างของผมเอาไว้ได้ ด้วยความกลัว ใครจะกล้าหยุดรถ ผมแทบกระชากรถออกอย่างเร็ว มันไวพอที่จะลืมคิดแล้วด้วยซ้ำ ว่ารถได้กระชากเอาท่อนแขน และมือที่เกาะติดอยู่กับกระจกมองข้างของผมมาด้วย มันคือมือผี ที่เหมือนจะเกาะเหนี่ยวกระจกเอาไว้แน่น ไม่ว่าผมจะขับรถเร็วแรงแค่ไหน ก็ไม่มีทีท่าว่าจะหลุดไปสักนิด ผมตกใจมากจนแทบสิ้นสติ แต่ถ้าผมหยุดรถในเวลานั้น ก็คาดเดาไม่ถูกเลยว่า ผมจะต้องเผชิญหน้ากับความสะพรึงกลัวอะไรอีก คิดได้ดังนั้น ผมรีบเร่งเครื่อง ขับรถทะยานไปข้างหน้า ได้แต่ภาวนาให้ถึงบ้านเพื่อนไวๆ แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เหมือนจะตามมาอีก เมื่อจู่ๆภาพเก่าๆ ก็เหมือนจะวนกลับมา มันคือภาพของชายคนเดิม ที่หัวห้อยลงมาจากเสาไฟ แต่ในขณะนั้น มันปราศจากแขนไปข้างหนึ่ง พร้อมส่งเสียงแหบแห้ง ดวงตาที่เหลือกถลน มีสีแดงราวกับสีเลือด ท่าทางโกรธจัด และส่งเสียงมาจากยอดเสาว่า เอามือคืนมา ผมถึงกับขนลุกเกลียว เสียงของมันดังถนัดชัดเจน และเยือกเย็นชวนหลอนยิ่งนัก พร้อมๆกับภาพเดิมๆซ้ำๆ เมื่อทิ้งตัวลงมาจากเสาไฟ แต่ว่าครั้งนี้ แทบจะกระโจนลงบนหน้ากระโปรงรถ มันทำเอาผมแทบช็อก ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ตกตะลึงกับภาพนั้น ภาพของใบหน้าเละเทะไม่เกรียม ที่เต็มไปด้วยเลือด และหนองที่ไหลทะลักออกมา ตามบาดแผล ดวงตาสีแดงเลือดนก มองมาที่ผม เหมือนโกรธแค้นที่ผมไม่ได้จอดรถ เพื่อเอาท่อนแขนไปคืนให้ ใจผมคิดแต่ว่า นั่นเป็นผีชัดๆใครจะกล้าจอดได้ ถึงตอนนั้นผมก็ยังไม่กล้าจอดรถอยู่ดี ผมตัดสินใจเหยียบคันเร่งแรงขึ้นอีก พยายามเหวี่ยงให้ทั้งร่างและท่อนแขนนั่น ตกลงไปจากรถ ท่ามกลางเสียงสุนัขที่ยังคงเห่าหอนไม่เลิก แต่ดูเหมือนว่าความพยายามของผมจะแทบสิ้นหวัง ไม่ว่าจะขับรถเร็วแค่ไหน ก็ไม่มีวี่แววว่าร่างนั้น จะหลุดออกไปจากฝากระโปรงหน้ารถ จนสุดท้าย ผมนึกถึงสร้อยพระที่อยู่หน้ารถ รีบนำมาคล้องคอ แล้วสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับเขา ผมเชื่อว่าเขาคงไม่มีเจตนามาหลอกหลอนผมแต่อาจจะเป็นวิญญาณดวงใดดวงหนึ่งที่ประสบเหตุในช่วงนี้ ในจังหวะที่ผมผ่านมา จนเกิดเรื่องราวสุดหลอนขึ้นก็ได้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ผมพร่ำสวดวนไป ทั้งพยายามประคับประคองรถไปด้วย ก่อนจะค่อยผ่อนลมหายใจโล่งอก เมื่อภาพของชายคนนั้น ค่อยๆเลือนหายไป ไม่ต่างจากท่อนแขนที่เกาะกระจกรถเอาไว้ก่อนหน้านี้ ที่อันตรธานหายไปด้วย พร้อมกับเสียงสวดมนต์ของผม ที่ค่อยๆหยุดลง ก่อนเร่งคันเร่งให้เป็นปกติ ตั้งสติว่าอีกไม่ไกล ผมคงถึงบ้านเพื่อนสักที และเมื่อเงยหน้าขึ้นมามองเส้นทางข้างหน้าอีกครั้ง ก็เหมือนน่าอัศจรรย์ ที่ปรากฏภาพไฟแสงสีของบ้านงาน พร้อมเสียงอึกระทึกครึกโครมดังอยู่ไม่ไกล แทนความรู้สึกโกรธเคืองที่มาหลอกหลอนกันในค่ำคืนนั้น ผมพร่ำขอบคุณร่างของชายคนนั้นที่ยอมเลือนหายไป โดยไม่ตามมาหลอกหลอนผมอีก พร้อมๆกับพร่ำบอกอยู่ภายในใจว่า แล้วผมจะไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ เท่านั้นเอง ผมรู้สึกเหมือนมีลมพัดแรงมาวูบหนึ่ง พัดผ่านหน้าไปจนรถไหววูบ และเมื่อหันไปมองกระจกมองหลัง ภาพที่เห็นก็ทำเอาผมแอบหลอนได้เหมือนกัน แต่ไม่ได้หวาดกลัวเหมือนก่อนหน้านี้อีกแล้ว เมื่อปรากฏร่างของชายคนเดิม ยืนโบกมือให้จากทางด้านหลัง จากเสาไฟต้นเดิมที่เอ็นล้ำเข้ามาในถนนเส้นนั้น ที่ผมคาดเดาเอาว่า แกน่าจะประสบเหตุอะไรสักอย่าง บนถนนสายนี้แน่ๆแต่ที่น่าประหลาดใจ จนต้องตั้งคำถามกับตัวเองก็คือ ทำไมถนนสายนั้น ในค่ำคืนนั้น ถึงไม่มีรถผ่านเข้ามาเลยแม้แต่คันเดียว หรือเป็นที่จังหวะ ที่ทำให้ผมต้องขับรถตามลำพัง จนไปประสบเหตุไม่คาดฝันนั้นขึ้น ผมคิดวนเวียนไปมาด้วยความประหลาดใจจนถึงบ้านเพื่อน ที่ผมมีสีหน้าอิดโรย และเชื่อว่า เพื่อนๆเองก็คงพอสังเกตเห็นอยู่บ้าง ถึงกับถามกันขึ้นมาว่า ผมไปเจออะไรมาหรือเปล่า ได้ยินคำถามแบบนั้น ผมยิ่งประหลาดใจ ถึงกับนั่งจับเข่าคุยกับเพื่อน ที่ไม่ใช่เจ้าของงาน เพราะดูเหมือนเจ้าบ่าวเอง กำลังชื่นมื่นมีความสุข งานมงคลแบบนี้ ผมว่าเรื่องอะไรไม่ควรพูด ก็คงต้องละลาไปบ้าง ทำให้ได้รับรู้เพียงคร่าวๆว่า ถนนสายนี้ เพิ่งมีอุบัติเหตุเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เพื่อนๆถึงรวมตัวกันมาตั้งแต่ก่อนค่ำ และดูเหมือนว่าจะไม่กลับกัน ค้างบ้านงานแล้วขับรถกลับเช้ากันหมด เมื่อผมย้อนถามไปว่าเกิดอุบัติเหตุอะไร เพื่อนผมก็เล่าให้ฟังว่า เจ้าบ่าวบอกว่า มีชายรับเหมาที่ดูแลความเรียบร้อย ของไฟฟ้าส่องสว่างของถนนสายนี้ ได้เข้ามาสำรวจและดูแลซ่อมแซมไฟที่ชำรุด แกก็ไล่ทำมาเรื่อยๆ จนถึงเสาไฟต้นหนึ่ง ที่ไม่แน่ใจว่าแกพลาดอะไร ทำให้ถูกกระแสไฟฟ้าช็อต ไฟลุกลามติดเสื้อผ้าจนไหม้เกรียม ตกลงมาจากเสาไฟ ใครก็ช่วยไม่ทัน ผมได้ยินแบบนั้น ก็แทบช็อกไปเหมือนกัน นึกเอาว่าคงเป็นรายเดียวกันแน่ๆ เลยถามไปคำหนึ่งว่า เขาใส่เสื้อเชิ้ตสีดำไหม เพราะผมจำได้ว่า ผมเห็นเศษเสื้อติดผิวหนังแกอยู่บ้าง เท่านั้นเอง เพื่อนผมถึงกับมีสีหน้าตกใจ ถึงกับบอกผมว่า ไปเจออะไรดีๆมาใช่ไหม ผมพยักหน้ากับเพื่อน ไม่อยากจะเล่าหรอกว่า ยิ่งกว่าไปเจอมาเสียอีก เพราะแทบจะพูดคุยสื่อสารกันเลยทีเดียว ให้ไปที่ชอบที่ชอบ จะได้ไม่มีอะไรติดค้างต่อกัน ถึงขั้นสวดแผ่เมตตาให้กัน แต่ถึงอย่างนั้น มันก็ทำเอาผมแทบช็อก เกือบเอาชีวิตไม่รอดมาถึงงานนั่นแหละ เพื่อนผมมันตบบ่าผมเบาๆ บอกผมว่าโชคดีแล้วล่ะ มาถึงบ้านงานได้ ก่อนชวนกันไปดื่มกินเพื่อฉลองงานแต่งเพื่อน คงอยากให้ผมสบายใจ และลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่กลับกลายเป็นว่า พอพวกเราดื่มกินเมามายกันเต็มที่ ก็เริ่มมีเรื่องเล่าในวงเล่ากันมากมาย โดยเฉพาะเรื่องราวการตายอย่างไม่ธรรมดา ของชายรับเหมาบนเสาไฟนั้นด้วย โดยเพื่อนผม รวมถึงเจ้าบ่าว ซึ่งถือเป็นบ้านงาน ได้พูดถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นให้ฟังว่า ชายคนนั้นชื่อนาตอ ที่ชาวบ้านในละแวกนั้นรู้จักกันดี เพราะแกเป็นคนมีอัธยาศัย จิตใจดี ชอบช่วยเหลือคน ในวันเกิดเหตุ แกได้รับเหมาตรวจเช็คสายไฟ หลอดไฟที่เสียบนถนนสายนั้น ก็ทำไปเรื่อยจนถึงเสาไฟที่เกิดเหตุ ที่เอ็นมาด้านหนึ่ง ทำให้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น โดยน่าจะเกิดจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจร จนทำให้ไฟช็อต ร่างของแกไม่เกรียม ค่อยๆร่วงลงมาตายอยู่บนพื้นถนนอย่างน่าอนาจใจ หลังจากนั้นมาได้จัดพิธีศพจนผ่านไปหลายวันหลายคืน ตกคืนที่3ก็เริ่มมีเหตุการณ์ประหลาด คือมีคนมายืนโบกมือ ขอความช่วยเหลืออยู่ริมถนนสายนั้น เมื่อรถขับเข้ามาใกล้ๆก็จะเลือนหายไป หรือบางทีก็ยืนโบกมือให้เห็น แต่ยื่นมือยาวๆออกมา โบกแทบข้ามไปอีกฝั่งถนน ผู้คนสัญจรไปมา ถ้าเป็นขาจร ก็แทบจะจับไข้หัวโกรนโจษจันกันไปทั่ว ส่วนในหมู่บ้าน ผู้คนละแวกนี้รู้กันดีว่า เป็นผีน้าต้อแน่ๆ วิญญาณของแกน่าจะวนเวียน หรือสิงอยู่ในเสาไฟแห่งนั้น จนเป็นที่กล่าวขานกันว่าเป็นผีเสาไฟ ที่ออกมาคอยหลอกหลอนผู้คน หรือบางทีแกอาจจะไม่มีเจตนาจะหลอกหลอนใคร แต่นึกว่าตัวเองยังไม่ตาย แต่ด้วยความที่เป็นคนขี้เล่น เลยชอบมาหยอกล้อ โดยไม่คิดว่าคนอื่นจะหวาดกลัวกันก็อาจจะเป็นได้ ผมได้ยินเพื่อนเล่าสู่กันฟังแบบนั้น ก็เลยยอมเปิดปากเล่าเรื่องราวที่เจอมาสดๆร้อนๆให้กับเพื่อนๆได้ฟัง ซึ่งมันก็ทำเอาเพื่อนๆผมขนลุกขนพองไปตามๆกัน เรื่องแบบนี้ไม่เชื่ออย่าได้ลบหลู่กันเลย ยิ่งผมด้วยแล้ว ไม่ค่อยได้ขับรถผ่านมาตามเส้นทางสายนี้มาก่อน ยิ่งทำให้ไม่รู้เลยว่า มีผีเสาไฟ ที่คอยออกมาหลอกหลอนชาวบ้าน ในยามค่ำคืนแบบนั้น แต่ภายหลังกลับจากบ้านงานในเช้าวันรุ่งขึ้น ผมก็ไม่ลืมจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับน้าต้อ คือไปวัดเพื่อทำบุญถวายสังฆทาน อุทิศส่วนกุศลให้กับแก เพื่อความสบายใจ และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ผมก็แทบไม่กล้าขับผ่านเส้นทางสายนั้น ในยามค่ำคืนอีกเลย แม้ว่าผมจะได้ทำตามสัญญาไว้แล้วก็ตาม เพราะผมฝังใจไปแล้ว ว่ามีเสาไฟผีสิงอยู่บนถนนสายนั้น โดยที่ผมไม่รู้จริงๆว่า มันเป็นต้นไหน และจะโผล่มาหลอกหลอนเราเมื่อไหร่ และนั่น ก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้ผมเกิดความเชื่อในเรื่องโลกหลังความตาย หลังจากที่ผมประสบพบเจอ กับเหตุการณ์สุดหลอน ที่เกือบทำเอาจับไข้หัวโกรนไปแล้ว ในค่ำคืนนั้น